ขอต้อนรับเข้าสู่การ์ตูนใต้พิภพ เรื่องครอบครัวหมีผจญภัย เช้าวันใหม่บนถนนสายสวยมุ่งหน้าสู่ภูเขา วันนี้พ่อจะพาพวกเจ้าไปเที่ยวกันนะ ครอบครัวหมีบรูโน่ มิล่า โคโค่ ลูมา ออกเดินทางด้วยรถบ้านคันใหญ่ เอ๊ะ ทุ่งทานตะวัน จอดก่อนดีกว่า พวกเขาจอดรถใต้ทุ่งทานตะวันสีเหลืองทอง เด็กๆพากันวิ่งเล่น บรรยากาศดีสวยจริงๆเลยปะเราไปกันต่อเถอะ พอขับรถมาถึงจุดชมวิวบนภูเขา พวกเขาก็กางผ้าปิกนิก ดื่มน้ำชา หยิบกีตาร์ออกมาดีด และนั่งกินแซนด์วิชกันอย่างมีความสุข เราไปเที่ยวทะเลกันต่อเถอะ แต่ระหว่างทางกลับรถบ้านเกิดดับกลางถนน อ้าว รถเป็นอะไรเนี่ยโธ่ตายแล้ว จะทำยังไงดีเนี่ยบรูโน่และมีล่ามองเครื่องยนต์ด้วยสีหน้าเป็นกังวล เป็นอะไรเนี่ย หนูจะได้ไปเที่ยวกันต่อไหมอ่ะ ในขณะที่พวกหมีกำลังเครียดกันอยู่นั้น จู่ๆ สิงโตเจ้าป่าที่หิวโหยและแข็งแกร่งก็ปรากฏตัวขึ้น ข้าคือเจ้าป่าผู้ยิ่งใหญ่ ดูความแข็งแรงของข้าสะก่อน ใครหน้าไหนก็สู้ข้าไม่ได้ <laughs> สิงโตเดินออกมาจากป่าข้างทางในชุดเอี๊ยม ใบหน้าบึ้งตึงทำให้หมีทุกตัวตกใจมาก สิงโตมา มีล่า โคโค่ ลูมาหนีแล้ว ในขณะที่ครอบครัวหมีกำลังวิ่งหนีอย่างเชื่องช้า สิงโตก็บอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องกลัว ข้าเป็นมังสวิรัติข้าไม่กินพวกเจ้าหรอก แค่จะมาช่วยซ่อมรถให้ พอได้ยินอย่างนั้น ครอบครัวหมีก็ยิ้มดีใจ ฮะ จริงเหรอ ดีจัง ว้าว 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 เอาละข้าจะซ่อมรถให้นะ อ่ะ เสร็จแล้ว เมื่อสิงโตซ่อมรถเสร็จ ครอบครัวหมีก็วิ่งขึ้นไปบนรถ สตาร์ทเครื่อง รถใช้ได้อีกครั้ง ขอบใจนายมาก นายเป็นสิงโตที่ใจดีจริงๆ ปะ พวกเราไปกันต่อเลย บ่เป็นหยังดอก ระหว่างทางบรูโน่บอกพวกลูกๆว่า นี่ลูกๆ คนเราน่ะจะดูกันที่ภายนอกไม่ได้ ถึงแม้หน้าตาเขาจะดูน่ากลัว เพราะสิ่งสำคัญอยู่ที่จิตใจและการกระทำนะลูก โคโค่กับลูมาลูกของเขายิ้มพยักหน้าเข้าใจ เย็นวันนั้น รถบ้านแล่นมาถึงชายหาดยามพระอาทิตย์ตก พวกเขาจึงขับรถไปจอดใต้ต้นมะพร้าว แสงสีทองส่องกระทบผืนทะเล ทางครอบครัวต่างตื่นเต้น หมีเด็กๆวิ่งไปปั้นปราสาททรายเล็กๆ ขณะที่พ่อหมีและแม่หมีก่อกองไฟ เวลาผ่านไป ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีพร้อมเสียงคลื่น เมื่อกลางคืนมาถึง ครอบครัวหมีก็นั่งรอบกองไฟ ย่างมัสเมลโล่หอมๆกินกัน บรูโน่ชี้กลุ่มดาวบนฟ้า เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดาวให้ลูกๆฟัง มีล่านอนกอดโคโค่และลูมาหลับปุ๋ยในรถบ้าน ส่วนบรูโน่นั่งข้างนอกเงียบๆ มองทะเล ฟังเสียงคลื่นด้วยรอยยิ้มสงบ รุ่งเช้า ครอบครัวหมีตื่นด้วยหัวใจสดใส บรูโน่ออกรถอีกครั้ง ทุกคนในรถหัวเราะเตรียมผจญภัยครั้งใหม่